ในแต่ละยุค ที่กิเลส ได้บังคับหลอกลวง ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ รวบรวม รักษากิเลส ไว้ในร่างกาย กิเลสสร้างโครงสร้างกทมขอ กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ ทั้งหยาบทั้งละเอียดในทุกหน่วย ของธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามกิเลส ชีวิต เป็นยังอยู่คือเจตนา การกระทำกรรม ซึ่งเป็นไปตามกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด คือชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นเจตนา การกระทำกรรม ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด คือชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นเจตนาการกระทำกรรม ที่กิเลส ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้ธาตุเกิดเป็น ธาตุ ที่มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม กำลังอำนาจ ของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของกิเลส ซึ่งเป็น ชีวิตเป็นยังอยู่ คือเจตนา การกระทำกรรม ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อการสร้างที่สุด แห่งธรรมของกิเลส โดยกิเลส ทุกหน่วย ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลสดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ ที่ กิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ คือเจตนาการกระทำกรรม เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นโครงสร้าง ก ท ม ข อ เพื่อให้ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกกิเลสดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นกิเลส หน่วยใหม่ๆ ให้ธาตุ ที่เคย มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เปลี่ยนไปเป็น ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นไปตาม กิเลส ที่กำกับบังคับควบคุม ธาตุ ที่กิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในอำนาจกำลังของกิเลส ที่ เป็นธาตุในร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้ ธาตุ หลับ ไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสยมนต์ดำ ทำให้ธาตุ เสื่อมสลาย อยู่ในอำนาจของกิเลส เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ธาตุที่อยู่ ในร่างกายของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส เป็นเจตนาการกระทำเป็นกรรม เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลัง ที่กิเลสดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุไว้อยู่ตลอด เพื่อไม่ให้ ธาตุ อยู่ในอำนาจกำลังการดึงดูดบ่อเกิดของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำทุกธรรม แย่งชิง ให้ธาตุ อยู่ในอำนาจ ของธรรม แต่ละธรรม ทำกิเลส แย่งชิง ธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังการดึงดูดบ่อเกิดของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยน ไปอยู่ในอำนาจ การดึงดูดบ่อเกิดของกิเลส ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังการดึงดูดบ่อเกิดของธรรมกิเลส ให้กลับ ให้เปลี่ยน มาเป็นธาตุที่อยู่ในอำนาจ กำลัง การดึงดูดบ่อเกิดของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมทั้งสองกลุ่ม คือหนึ่ง ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรม กุศลธรรมา กลุ่มที่สอง คือธรรมกิเลส เป็นการรวมกันของ ธรรม อกุศลธรรมา รวมกับธรรมอัพยากตาธรรมา รวมกับธรรมที่ไม่ใช่ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมที่ไม่ใช่ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันเป็นความหมายของธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เป็นธรรมกลุ่มที่สอง ธรรมที่ช่วงชิง ซึ่งกันและกัน แย่งกันเพื่อ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุทั้งหยาบทั้งละเอียด ให้อยู่ในอำนาจ ของธรรม ทั้งสองกลุ่ม เกิดขึ้นอยู่ ตลอดเวลา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ให้ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นเจตนาการกระทำเป็นกรรม ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทำให้ธาตุหลับ ไหล เสื่อมสลาย มีชีวิต เป็นยังอยู่ คือ เจตนาการกระทำกรรม ที่เป็นไปตาม ธรรมกิเลส ที่ทำให้ ธาตุหลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสยมนต์ดำ ทำให้ธาตุเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้ธาตุ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของ กิเลส ก ท ม ข อ ที่ทำให้เกิดเป็นอบายภูมิ เกิดเป็นวัฏฏะสงสาร ไม่ทำให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ทำให้เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เกิดตัวตนหลากหลาย แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่ให้รวมกัน ไม่ให้เป็นพื้นที่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นพื้นที่ของกิเลส ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กิเลสรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาความรักของธรรมกิเลส เป็นความไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ที่เป็น เจตนา การกระทำเป็นกรรม ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน มีกิเลส มีความรักของกิเลสยุแย่ ปิดบังซ่อนเร้น หลับไหล ไม่ให้รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้อยู่ในอำนาจของกิเลส ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิด อบายภูมิ เกิดวัฏฏะสงสาร เกิดแก่เจ็บตายเกิดซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดสงครามทำลายล้าง เกิด ภัย จากกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ไม่ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสตัวเอง ไม่ให้เคารพบูชาตัวเอง ไม่ให้ ศรัทธาเลื่อมใสตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริงของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ คือบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ความรัก ของธรรมกิเลส ให้รวบรวม ความรักของกิเลส รวบรวมธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลัง ความรักของกิเลส กิเลสบังคับ หลอกลวง ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ นำซาก มนุษย์ สัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ กิเลสที่มีอยู่หนาแน่น ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้ธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลัง ของกิเลส ธาตุ ที่ตายจากธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส คือการกระทำกรรม ที่ได้จากการกระทำ ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เป็นเจตนา เป็นการกระทำเป็นกรรม ที่เป็นไปตาม กำลังอำนาจของกิเลสกิเลสที่ ทำให้ เกิดแผนผังสำเร็จเวลา ของกิเลสก ท ม ข อ ที่มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสอยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสดึงดูดบ่อเกิด กำกับบังคับควบคุมธาตุ ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม การกำกับบังคับควบคุมของกิเลส รายละเอียด ชีวิตเป็นยังอยู่ที่กิเลส ดึงดูดบ่อเกิด ธาตุ ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นเจตนาเป็นการกระทำเป็นกรรม ที่บันทึก ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เมื่อนำ ซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบ ของร่างกาย ของชีวิต มนุษย์สัตว์สิ่งของ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ กำกับบังคับควบคุม ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นเจตนาการกระทำเป็นกรรม ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ดำเนินไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส ที่มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุด ของอนาคต กำกับบังคับควบคุม มนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อให้เกิดเป้าหมายการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของกิเลส ในเนื้อนมไข่ ที่กิเลสทำให้เกิดเป็นเนื้อนมไข่ กิเลส ได้อยู่ในเนื้อนมไข่ กิเลสดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ที่อยู่ในเนื้อนมไข่อยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้ามาใน เนื้อนมไข่ ไม่ให้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้ามาดึงดูดบ่อเกิด ธาตุ ที่อยู่ในเนื้อนมไข่ กิเลส ยึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นพื้นที่ของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นเนื้อนมไข่ ที่กิเลส อยู่ในเนื้อนมไข่ ตลอดเวลา ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ที่อยู่ในร่างกายเนื้อนมไข่ มีกิเลสดึงดูดบ่อเกิดธาตุทั้งหยาบทั้งละเอียดอยู่ตลอดเวลา ให้เป็นพื้นที่ของกิเลสให้เป็นอบายภูมิ